ธรรมมีคุณธรรมอันใด ที่พระธรรมยังจะหลั่งไหลเข้าไปสู่ในขันธสันดาน มีธรรมอันใดเป็นเครื่องรองรับ บุญก็ดี ที่ ธรรมก็ดี ศีลก็ดี ที่จะหลั่งไหลเข้าไปในหัวใจ มีธรรมอันใด ข้อนี้คนที่จะให้รู้จักข้อมูล ข้อมูลแห่งธรรมะ ที่จะให้รองรับเอา ธรรมะเข้าไปอยู่ในหัวใจ คุณธรรมอันใด คุณธรรมก็คือ ฉันทะ ความพอใจ ตัวฉันทะนี่แหละ ที่ความพอใจ เราจะรับโอวาทก็ดีจะได้เอาธรรมะ จะปฏิบัติธรรมก็ดีจะฟังธรรมก็ดีอะไร ธรรมะอันนี้แหละจะเข้าไปในหัวใจ ถ้าเปิด เปิดหัวใจ ให้รอรับ คือความพอใจ นี้ถ้าว่า เมื่อเรามีความพอใจแล้ว เอ่อเราจะฟัง การอธิบายธรรมก็ดีการที่จะไปเรียนหนังสือก็ดีการที่จะ โมครูบาอาจารย์ เปิ้น สั่งสอนอบรม ก็จะไปเอาใจไปทางอื่นพยายามทำใจให้พอใจ ให้เกิดความพอใจรับเอาคำสอนของครูบาอาจารย์ เอาไปเรียนก็ดีเราไปเข้าไปโรงเรียน เวลาเมื่อครูอาจารย์สั่งสอนก็พยายาม เปิดหัวใจ เปิด เปิดหัวใจขึ้นมา แล้วก็ธรรมนั้นก็จะเข้าไปสู่ในหัวใจ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เวลาเมื่อเราจะเดินโยกมนั่งสมาธิอะไร ให้แปลงใจให้ดี มีความก็เอาธรรมมาเป็นมิตร มิตรใดเสมอ ด้วยธรรมะไม่มี เวลาเราตายไปแล้วก็ธรรมะนี่แหละ จะเป็นเพื่อนของเรา นำเราไปเกิดในที่สุคติ เพราะฉะนั้นการที่เรามีความพอใจนี้ จะนำเข้าไปสู่ อาริยะ ไปสู่สวรรค์ ไปสู่มรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นขอให้แปลง แปลงจิตแปลงใจให้ดีๆ จะไปมีความ รังเกียจ